เอาแล้วครับพี่หนึ่งโดนดีดถามแน่นอนเอาแล้วทุกคน
จริงไหม
เอาแล้วเอาแล้วไม่มีสิทธิ์พี่หนึ่งไม่มีสิทธิ์อะพี่หนึ่งไม่มีสิทธิ์ดูตัวยังใหญ่เลยใหญ่
มันได้ มันได้มีคู่มัน
หุย ใหญ่ด้วยว่ะ
มา
เอาใหญ่ด้วยว่ะใหญ่กว่าทุกคนด้วยดู
เฮ้ยไล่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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไล่อยู่ใหญ่กว่าทุกคนด้วยเอาขออนุญาตนะเพราะว่าของผมมันใหญ่เกินนะ มันใหญ่เกินนะทุกคน
จุกเลย ไอ้เว้ยเลยไอ้เหี้ย
ใหญ่เกินนะทุกคนไม่นั่น
มึงผลักกูทำไมเนี่ย
ไอสดกว่าดีเจภูมิอีกฮะ บอกเลยนี่อย่างดิ้นเลยเนี่ย ดู โอ้ยไม่อยู่ก็ว่ากันไป ให้ตีให้ผมตายเลยฮะมันไม่อยู่เอาแล้ว ถ้าไม่อยู่ก็ว่ากันไป ไม่ดึง ไม่อยู่ก็ให้มันรู้ไป มันเกินนะมันเกินเลเวลนะหัวหน้าเบิ้งเนี่ย หุยยังไงเลยหุย เอาแล้วเอาแล้ว3 กิโลฮะตัวนี้ โอ
ไต่เลย้ไต่ตัวใหญ่ด้วย
เอาไปแล้วทุกคนหุยไซส์ยังไงเลย มันเป็น อุ้ยปลาหมึก
เฮ้ยสวยสวยสวย
เน้นๆเลยโอ้
ถ่ายรูป
ก้อยเนื้อเขาพันตับผมพันวาซาบินะฮะทุกคน กูตายแน่กูตายทั้งเป็นอ่ะจริงบอกเลยกูนอนตรงนี้แน่
ทีนี้
เอานะฮะทุกคนมา Look me look me look me like this อ่ะ Look me like this yeah Spicy yeah
Spicy, yeah, spicy.
But good. Look at
It's มาดาม มาดามมาดาม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ MY PELAY Channel นะครับทุกคนวันนี้เราไปกับเฮียหนึ่งนะฮะ
ครับเดี๋ยวนี้ไปตกหมึกกัน
ครับผมครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันว่าเราจะได้หมึกกี่ตัวนะครับทุกคนไปกันเลยไป มาดูกันว่าผมจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้ทุกคน ไป โคตรจ้าบเลยเรือ สุดยอดสุดยอดดูโซเฟอร์เรา
ดูไต่ครับดูไต่โอเคครับโอเคครับ
ไป ว่าแก้วหนึ่งแก้ว ของจ้าบอ่ะ โอเคทุกคนตอนนี้เราเริ่มถึงหมายแล้วฮะ ว่าเริ่มมาถึงหมายแล้ว ว่าเราจะได้ปลาหมึกหรือเปล่านะฮะ เอาใช่นี่ว่าเอาไว้หยอดหัวเพราะว่าเอาน้ำจิ้มมา
ปล่อยไปเถอะมั้ง
ไม่ น้ำจิ้มซีฟู้ดมาคอนเทนต์
ตัวมันเล็กก็น่ะ
นี่แหละกำลังหมึกอันนี้เลย โอ้โห ไม่อยู่ก็ว่ากันไป ให้ตีให้ผมตายเลยฮะมันไม่อยู่เอาละ ถ้าไม่อยู่ก็ว่ากันไป ไม่ดึง ไม่อยู่ก็ให้มันรู้ไป มันเกินหนะมันเกินเลเวลหนะหัวหนามันเกินไปหนะ
เนี่ย พี่เนี่ย
เป็นหนึ่งอายแล้ว
เรื่องไปทำงาน
ตอนนี้พี่เขาก็ได้ตัวฮะ อุ้ยตัวใหญ่ไหมลูกพี่โอ้กระตีเดียวนี่แหละมาเลยลูกพี่ มาทุกคนวาซาบิ
กุ้งไปไหนวะ
โอเค นี่นะฮะทุกคนเราจะวาซาบิให้กินสดๆเลยไปลูกพี่ มาดูกันเดี๋ยวมันพ่นใช่ไหมฮะ เดี๋ยวมันพ่นน้ำโอ้โหพี่ดึง
อะไร
ถ่ายหน่อย
อ่า
โอเค
ได้ เอาถ่ายทางไหนนี่เหรอ
มาดูกัน ตัวขนาดนี้ก็นี้แหละกำลังกินทุกคน
นี่ เป็นครับ
เป็นสดๆเลย ไอ้
ลงมาไปเรื่อย
วาซาบิ มาดูกัน พี่หนึ่ง หย่อนตรงไหนวะ
ครับ
เอานะฮะทุกคนมา
หวานไหม <laughs> ขึ้นสมอง
เอาอีกตัวมาเนี่ย
โดนแล้วโดนแล้วโดนโดนได้แล้วได้แล้วใกล้ตัวเราเนี่ย อันนี้อย่าเพิ่งพูดกับเขาครับเพราะเขาอาจจะไม่ไหวแล้ว จะโดดน้ำอยู่แล้ว นี่สดๆครับผม
ฟังไปก่อน
ไปค้างพี่หนึ่ง
ขังไว้ก่อน
โคตรแดงเลย
ฟังเต้นกันพี่หนึ่งใต้
ได้
สุดจัดฮะทุกคน
จะได้กินอร่อย
อ้าว
หมึกแม่งโคตรสดแต่ว่าวาซาบิมันขึ้นสมอง
มึงไม่ได้สดมึงอะมั่ว ไอ้เหี้ยเขาไม่เห็นขนาดนั้นมึงบีบขนาดนั้นมึงตายเลยเวน
เกือบตาย ก้อยเนื้อเขาพันตับผมพันวาซาบินะฮะทุกคน กูตายแน่กูตายทั้งเป็นอ่ะจริงบอกเลยกูนอนตรงนี้แน่
ทีเด็ด เอ้ยมันดับไปแล้วมันมืด
มันยังถ่ายอยู่นะ
อืม
อ๋อ
อร่อย
สุดยอดเลยทุกคน very good หมายสวยมาก มาดูกันทุกคน
จัดไป
ถ้าไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป
เดี๋ยวซื้อตลาดก็ได้
อย่างน้อยเราก็มีติดตัวละ เฮ้ย เฮ้ยหนักโอ้ไม่ได้วะ
ข้างเรื่องมือ เนี่ย เรื่องเนี่ย
เต็มเลยอ่ะพี่นะ
กุ้งกูนี่เบาเกิน
ใช่
ยิง
สีส้มไม่มีด้วย
กูเนี่ยส้มอ่ะ
เฮ้ยมันตามอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ย หมึก
เฮ้ยเหี้ยเจอไปสิ
โอ้ย เอาละผมอ่ะ พี่หนึ่ง ผมเอาตัวแรกก่อนนะ sorry นะ
แตกก่อนก็แตกก่อนสิ
ไม่ได้ตั้งใจนะแต่ว่ามันได้อ่ะเข้าใจไหมคนมันได้อ่ะพี่หนึ่ง
ขิงเลยไอ้สัตว์ ชอบกูด้วย สมองเต้าอะไรเนี่ยเอาหลังเลยนะ
เกาบังลมหมุน
นี่กูต้องโดนดีทำไหมเนี่ย
อุ้ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
เอาอีกแล้วฮะทุกคนเอาอีกแล้วเบาๆปั่นเบาๆใช่ไหมฮะ
เออ
ปั่นเบาๆไม่ต้องแรงฮะยังติดอยู่
เฮ้ยเขียว
ยังติดอยู่ ยังติดอยู่ฮะอันนี้ยังติดอยู่โดนดีดหำแน่นอนนะ
ครับผม
ครับผมมาแล้วทุกคนอุ้ยตัวยังไงเลยอ่ะ
สวยด้วย
ใช่ใช้สวย
สวย สวยสวย
ตลอดเลยฮะโอ้ย พี่หนึ่ง
เอ้
เอาแล้วปล่อย
ยไป
ให้มันพุ่งก่อนไหม
ไม่ต้อง
ไม่ต้องโอเค
ให้เป็น
เอาแล้วใส่ห้องเป็นๆเลยครับทุกคน เอาแล้วนะครับ 2-1 เฮ้ย คนมันบ่เป็นหนะ คนมันบ่เก่งหนะพี่หนึ่ง
เอา ไอ้เหี้ย
ปะการัง
ปลาเก๋าไอ้เหี้ย ลาเขารู้ไอ้เวน
แสดงว่ามันอยู่แถวนี้นะปลาหมึกนะ ใช่ไหม
เดี๋ยวผมคุยกับมันเดี๋ยวมันมัดเองเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจัดของมันเองแหละ เอาหมด
เอาแล้วนะฮะทุกคน หุย
หมึกช็อต
โอ้หมึกสดเลยเน้นๆทุกคนเน้นๆเอาอีกคอนเทนต์หนึ่งมา ทีหนึ่งอีกคอนเทนต์อ่ะจับกล้องให้ดู ทุกคน อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมหมุนก่อน มาดูกันแป๊บนึงนะหัวหน้า แป๊บนึงอีกคอนเทนต์ฮะ
มาครับสด
มาดูกันทุกคน นี่นะวาซาบิ
ก็กำลัง
วาซาบิตัวกำลังปลดจาก
ล้างน้ำก่อน
สดใหม่ๆล้างน้ำก่อนทุกคนล้างน้ำก่อน ขั้นตอนแรกเราต้องล้างน้ำก่อนโอ้โหแม่งกัดมือเราด้วยเห็นไหมกัดมือเราด้วยโอ้โหกำลังของอร่อยเลยอ่ะดู อุ้ยใครอยากบ้างอ่ะแบบนี้โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งกัดมือเราด้วย อ่ะ คอนเทนต์ใหม่ มาดู นี่รอบที่สองฮะเอาวาซาบิใส่ในตัวมันเรียบร้อยนะฮะทุกคนเพิ่งปลดจาก
เบ็ด
ตะขอมาใหม่ๆนะฮะ
มาแล้วเนี่ย มาแล้ว มาแล้วเนี่ย
ตัวใหม่มาอีกแล้ว
มาแล้ว
เอาออกเลย
ว้า โอ้ย
มาแล้ว นี่กำลังเป็นๆครับเดี๋ยวไม่ใส่กล่อง
โดนอีกแล้ว โดนอีกตัวฮะโอ้โหตาย
ตรงไหนก็
สุดยอดเลยฮะ
ตรงไหน
ตรงหลัง
พี่กอบ very good very good ไม่เหมือนพี่หนึ่งเลยอะดูทุกคน
เว้ย
บอกแล้วอย่ายอมแพ้แต้มยังไม่ขาด
เฮ้ย 4-1 เอง
เอ้ย เขาเรียกว่าเธอมาซาไป รู้หรือเปล่า
ขี่ลงน้ำได้ไหมเนี่ย อีกเวน ขี่
Run right
Wow.
Yes. Look me look me look me like this อ่ะ Look me like this yeah Spicy.
Spicy. Yeah, spicy.
But good.
It's มาดาม
I
มาดามมาดาม No.
But it's the taste is not fresh. It's like
Yeah.
cooked or boiled.
Yeah, look like cook. Yeah, I know. Try.
But good.
Better. I know I fishing and I eat a lot, right?
Yeah.
I keep everywhere, yeah. Good. Woo!
เอาอะไรมาเกี้ยงอ่ะทีนี้
And this with
เอาไป
เหมือนกันหมดปะ
อืม
it's good for the man.
Yeah, very good man.
เอาแล้วครับพี่หนึ่งโดนดีดหำแน่นอน เอาแล้วทุกคน
ดึงให้
เอาแล้วเอาแล้วไม่มีสิทธิ์พี่หนึ่งไม่มีสิทธิ์อ่ะพี่หนึ่งไม่มีสิทธิ์ดูตัวยังใหญ่เลยใหญ่
มันได้ มันได้มีคู่มัน
อุ้ย ใหญ่ด้วยว่ะ
มา
เอาใหญ่ด้วยว่ะใหญ่กว่าทุกคนด้วยดู
เฮ้ยไล่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไล่อยู่ใหญ่กว่าทุกคนด้วยเอาขออนุญาตนะเพราะว่าของผมมันใหญ่เกินนะ มันใหญ่เกินนะทุกคน
จบเลย
ไอ้เว้ยเลยไอ้เหี้ย
ใหญ่เกินนะทุกคนพี่นึก
มึงผลักกูทำไมเนี่ย
กูไม่ได้ว่า หมดเลยหมดเลยปลาหมึกกูหมดเลยปลาหมึกกู
เฮ้ยมันตามอยู่เมื่อกี้
ตัวใหญ่ปะ
ไง
ใหญ่ใหญ่เลยนี่แหละนี่แหละ
ตามอยู่เมื่อกี้มันกี่ตกน้ำ
เบาๆ มันเกินนะวะนะ
เกินพอง ข้างไงคุณลงน้ำแบบเต็มตัวแล้วตอนเนี้ย เปียกครับผม
เปียกมันเกินนะหัวหน้ามันเกินนะ
เมื่อกี้เห็นตัวเลย
พี่หนึ่งมันเกินนะหัวหน้า โอเคครับผม อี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  เอาหมด เอาหมด มาต้องเอาหมดทุกคน ตรงนี้แหละ หมายดี หมายดีมากเลยอุ้ย ทำไม่ได้พี่หนึ่งโดดน้ำเลยอ่ะ
ขอกินข้าวก่อน
ถ้าไม่ได้พี่หนึ่งโดดน้ำ มาทุกคนถ้าไม่ได้พี่หนึ่งโดดน้ำนะ
ลื่นกว่าป่ะ ลื่นกว่าป่ะ
มันเป็นส่วน
ต้องเปลี่ยนลูกปืน
ต้องไปล้าง เหมือนมีน้ำนี่
มีไหมมีนะ ลูกปืน ลูกเดียว
น้ำสู้ฝั่งไหนไม่ได้ ตรงไหนน้ำสู้
สู้ฝั่งไม่ได้ใช่ไหมฮะ โดนไหมฮะ เอาอ้าวผมก็โดนนะทุกคนอ้าวโดนพร้อมกันเลย เรียบร้อยตัวตีดแต่เอาฮะเอานี่ผมก็ได้ฮะผมก็ได้พี่หนึ่งมันเกินแล้วนะหัวหนะ มันเกินแล้วนะ
เขาเยอะ
กินข้าวกินข้าวเบิ้งนี่ ไหน
อ่ะ
มาทุกคนเราจะกินหมึกสดๆให้ดูนะฮะเราต้องล้วงก่อนฮะตอนนี้เราในซองฟิตเรียบร้อย
ช่องเหยื่อครับ
เอาตัวเล็กๆไม่
อัน นี้พ่นขี้หมึก
ใช่ ไม่เอาตัวใหญ่โอ้มันเจออะไรวะ
ไม่ใช่อันนี้ใช่อันนี้
เจออะไรวะ
นี่ครับ
เอาอุ้ยนี่ตัวใหญ่เกิน
เฮ้ยมี
มันมีตัวเล็กกว่านี้ มันมีตัวเล็กกว่านี้ โอเค หาตัวเล็กก่อนทุกคน
พยายามควานหาอยู่
ควรหาอุ้ยไอ้นี่แม่งโคตรใหญ่ใหญ่เกิน
เจอตัวใหญ่ เจอตัวใหญ่
ทิ้ง เราเอาตัวเล็กกว่านี้ฮะ เพราะว่าเราได้ตัวเล็กอยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไงทุกคน
นี่
นี่ไง เจอละ มาดูกัน
ไหนโชว์กล้องก่อน
โอ้อันนี้ตัวนี้เอาทิ้งไปนะฮะ
ปล่อยลงคืน
ปล่อยเหมือนเดิม มันต้องทิ้งไงวะ เดี๋ยวได้
ปล่อยคืน
โอเคคืนนี่ ได้หนึ่งตัวนะฮะ
เฮ้ย ชิบหายแล้วทีนี้
ชิบหายแล้วน้ำพริกกู แม่ง น้ำพริกร่วงอีก ตาย ทิ้งก่อน ไม่เป็นไรเพราะว่าเรามีถุงใหม่นะฮะ เอาแบบนี้ให้มันลอยตัวก่อน
ก๊อปเอานี่
เอาแบบนี้ให้มันลอยตัวก่อนนะฮะทุกคนนี่ยิงไปเลยเนี่ยเห็นเปล่าเห็นเปล่าทุกคนโคตรสดเลยยังดิ้นอยู่เลย น้ำพริกน้ำพริกนี่
พี่
นี่เลยทุกคนซีฟู้ด ทีนี้อย่าให้หกนะฮะเพราะมีน้อยมากเลย
เป็นเนื้อลาดเลยนะ
ลาดแบบนี้เลย <laughs> ทุกคนดู ของอร่อยหายากนะฮะทุกคน ผมรู้ว่าทุกคนต้องอยากกินแหละอยากจะลองแหละสักครั้งหนึ่งในชีวิต ทุกคนต้องครั้งหนึ่งในชีวิตต้องอยากลองแหละ
ไม่ใช่หมึกช็อตนั่นน่ะหมึก
ใช่ฮะ
หลายช็อตด้วย
หนึ่งซื้อเราซื้อของไม่ก็
อันนี้หมึกหลายสดเลยดู
หนึ่ง ซื้อว่าผิดหยีก็
เออเฮ้ยซื้อ
สุดจัดอร่อยบอก จัดไปทุกคนถ้าใครอยากลองก็ ทักมาหาพวกเราได้นะฮะ เราจะพาไปตกหมึกสดๆเลยทุกคนไป
มาแล้ว
ทุกคน มาแล้ว
มาแล้ว
พี่หนึ่งแตกแล้วฮะพี่หนึ่งตอนนี้แตกแล้วฮะ
มาแล้วเนี่ย
เอาแล้วโอ้ยตัวเล็กเขาไม่โม้หรอกพี่หนึ่ง
เอ้ย
ตัวเล็กก็มีราคา เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
เอ้ย มันต้องได้ดิเวน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับทุกคน
มีหลายตัวเนี่ย
เออซุ่มว่ะ เข้า แต่อันนี้ ยังไม่ใช่ยามานะแต่สีส้มได้อยู่
อุ้ย
เฮ้ยโดนปะ
เกือบอุ้ยมันปล่อยหลุด มันหลุดหัวหน้า
ตีเลยตีเลยตีซ้ำเลย
มันหลุด ตีซ้ำหุ่นหุ่นหุ่นอยู่หุ่น ปลาหมึกมันอยู่หุ่นอุ้ยตีได้ไกลอ่ะเนาะ จริงนะลมมันให้อ่ะ เอาออกก่อนนะ เอาก่อนหนะหัวหน้า เอาอีกเด
โอ้โหเหี้ย ก็เบลอเลยเมื่อกี้
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เออแม่งคันงงเลยสัตว์ เฮ้ย ตรงโตแหละตรงโตแหละ พอจริงไหม
มันเกินหนะหัวหน้า มันเกินหนะ เจอปะ เจอปะ เจอปะ
ยังไงมัน
ไม่เจอปะ
จับหลุด
เดี๋ยวเราก่อนพี่นึง เอาปะ เอาปะบ่เอา
จับหลุดวะจับหลุด
บ่เอาเอาดิ
ในกุ้งอ่ะพี่น้อง
ใน
เนี่ย
นั่นเนี่ย
ในนี้ในนี้
เฮ้ยโดนเฮ้ยโดนว่ะ
โดนเหรอ
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่เหรอ
เออ
เฮ้ยใหญ่กว่าเราได้ไง
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้องวะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วหัวหน้า เปิดแล้วอ๋อ ยกยกเอา
ดูไปคัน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 นู่นดูไปคันนู่น
เอา หุยตัวยังไงอ่ะปลาหมึกตัวยังไงอ่ะฮะทุกคน
ฮะ
อ่ะ ไอ้
เนี่ย
กำลัง
ปะการังครับผมปะการัง
อัง เอาได้ไง
เอ้ยปะการังครับผ้มเอ้ย
เอ ยดู ไอ้
เอ้ยปะการังปะการัง
กูใช้ปากหมุนเผื่อไม่ให้มันติด
มันสีสัน เฮ้ยก๊อฟ ขี้หมึกเข้ามา
ชิหมึกใช่ เอาอีกแล้วนะครับทุกคน มาดูกัน เอาแล้วตัวนี้อย่างไงเลยโอ้โหโคตรไกลเลยอ่ะ ทำไมมันชอบสีส้มยังวะเฮีย
ไม่รู้อ่ะเนี่ย
โอ้ย ยังไงเลยทุกคนมาดูกันนะฮะ
น้ำมันได้มั้ง
ว่าตัวนี้มันจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะปลาหมึกนะฮะปลาหมึกเหมือนเดิมนะฮะตัวนี้ยังกินไม่หมดเลยฮะ นี่นะฮะรอน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่โอ้โหนี่ โอ้โหตัวใหญ่เฮีย ตัวยังไงเลยโอ้ย โคตรแจ่มอ่ะโคตรแจ่มโคตรแจ่ม โอ้ย คน มาไอตัวฮะ ไอตัวแล้วเฮียเขาได้อีกตัวแล้วฮะ ดูกัน ว่าตัวมันจะใหญ่ขนาดไหนนะฮะกำลังเริ่มมาทุกคน นี่มาเรื่อยๆสวยไซส์สวยฮะ ไซส์สวยไซส์สวย ไซส์สวยครับ อุ้ยแจ๋วอ่ะ แจ๋วเอาแล้วนะครับทุกคนดูดูดูโอ้โห โคตรจ้าบเลยอ่ะโอ้โหดูมันพ่นดูมันพ่นทุกคน ตัวยังไงโอเคเอาเก็บไว้ในซ่องฟินนะฮะทุกคน วาซาบิยังกินไม่หมดเลยเรารอ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะทุกคน ครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ก็ติดอีกตัวนะฮะโอ้ยตัวยังไงเลยพี่ก๊อฟ ตัวยังไงเลย โอ
ไต่ด้วยไต่ตัวใหญ่ด้วย
้ เอาไปแล้วทุกคนโอ้ยไซส์ยังไงเลยโอ้ มันเป็น โอ้ยปลาหมึก
เฮ้ยสวยสวยสวย
เน้นๆเลยโอ
ถ่ายรูปก่อนได้ไหม้
my god
กูถ่ายรูปก่อนได้ไหม
ทุกคนดูนะฮะ ดูครับ ไซส์ใหญ่เลยมากเลย ยังไงเลยฮะ ไซส์ยังไงเลย โอ้โห จ้าบอะทุกคน
กุ้งโคโยตี้นี่หว่าไอ้เหี้ย
โอเค โอเคโอเคทุกคนใหญ่เลยอ่ะโอ้ย
เหี้ย
ยังไงเลยยังไงเลยอ่ะ คน โดนไหมพี่หนึ่ง ไม่อยู่ น้ำมันเริ่มใสแล้วไงมันชอบแบบทึบๆหน่อย เอาเลย ระวังเลย
เออจับหนังขวงวะว่า
อืมสองสองเบา
ตัวมันสวยนะ
เจอไหมพี่หนึ่ง เอาแล้วฮะทุกคนโอ้ยพี่หนึ่งแตกอีกแล้วตอนนี้โอ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาใส่สวยด้วย ว้าว อย่าตกน้ำอย่าตกน้ำอย่าตกน้ำอย่าตื่นเต้นขนาดนั้นพี่หนึ่ง
เกือบล่วงน้ำสัก
ใส่สวยฮะใส่สวยสวยมากเลย
เกือบตกน้ำยิบหาย
ครับผม ผมว่าเราได้เป็นร้อยแล้วมั้ง วันเนี้ย จริงนะ
ร้อยแหละ100 ตัวเหรอ
ครับผม
100 ตัวกุ้งกู100 ตัวเนี่ยตอนนี้ เอาโดน
เอาอีกแล้วโดน
โดนเลย
วิ่งตัวยังไงเลยพี่หนึ่งจับกล้องให้หน่อยลูกพี่จับกล้องให้หน่อยเพราะว่าผมต้องมุนเดี๋ยวเหยื่อผมติดหิน
มาแล้วครับ นี่ของไต่ครับ
บ๊อบโอ้โหหลบทันเว้ย
โอ้ยพ่นน้ำพ่นน้ำพ่นน้ำ
โอ้ โห
เปิดพี่หนึ่ง
อย่างเจิดเลยอย่างเจิดเลย อุ้ยบอกเลยว่าตรงนี้เยอะมากพี่หนึ่ง เยอะมากนะครับทุกคนตอนนี้หมึกกำลังเยอะมากเราจะเอาเป็น100
เยอะ
ตัวนะทุกคนวันนี้เอ้ยตกน้ำเอ้ย ระวัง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  ระวังตกน้ำมันไม่ดีนะฮะ คนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วตัวเล็กตัวใหญ่
ไม่ใหญ่
ตัวเล็ก
ตัวเล็กอ่ะมาตัวเล็กจับวาซาบิเลย
เฮ้ยอันนี้ไว้ก่อนได้ไหม
ไว้ก่อนเหรอ
เอาอ่ะ
กินได้วันนี้
กินได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่มา
10 ตัวแล้ว
มาดูกันพี่หนึ่ง มาดูกันเอาไหมพี่หนึ่งลองไหม
ไม่เอา
ทำไมพี่หนึ่งไม่เอาอ่ะ
โอ้กินเบื่อแล้ว
พี่หนึ่งมันอ่อนเกิน
เบื่อแล้ว
ดู เนี่ย มาดูกันเนี่ยหมึกสดๆเห็นป่ะคนมา ดูกันคอนเทนต์กินอีกรอบฮะ ของมันได้อ่ะ ของมันได้อ่ะ ถ้าใครไม่กินก็โง่แล้วบอกตามตรงเถอะจริงเนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดก็สด ปั่นมาใช่ฮะซื้อมาเนี่ย500
ไม่ไม่ ไม่ไม่
บาทฮะ
ไม่ไม่เลย
ถุงเนี่ยใช่ใหม่ๆสดๆเลย
โอเคเข้าไป
ใช่ถ้าใครไม่กินก็โง่แล้วเนี่ยดู มะนาวโอ้ย เอาปะล่าเอาปะล่า
หนักกับมือช็อต
จัดไป
เหี้ยหนักกับมือช็อตเลย
ปลาลัดบอก ฮะ
จริง
สดจริงสดของจริงฮะสดจากเรือเลย
ตกได้เมื่อกี้เหี้ย ตกได้เมื่อกี้
ไม่ถึงนาทีเลยฮะดู วายสดกว่าดีเจภูมิอีกฮะ บอกเลยนี่อย่างดิ้นเลยเนี่ย ดู อื้อหือ
เด็ด ยอดแล้ว
ว้าว Very good.
<laughs>
สุดยอดไปเลยทุกคน bye bye กู
อ่ะ
สำราญมาก
อาปากไง หมึกดำปีเลยข้างใน
เวลาเคี้ยวมันสำราญนะทุกคน
หวานนะ
มันหวานเจี๊ยบอ่ะทุกคน
หวานนะหวานนะ
หวานไหมเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่า สดๆจากเรือ
ไม่อยากเรือจากทะเลเลยเนี่ย ตกได้เมื่อกี้นี่วิน
เขาเรียกว่า สดๆจากที่เราตกได้แล้วเราก็กินเองฮะทุกคน
อ่า อ่ามึงได้เมื่อกี้นี่ฝีมือไต่ครับ
ครับผม
ติดต่อได้นะครับเบอร์โทรอะไรนะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรที่พี่หนึ่งเลย
ลูกพี่ โอเคเดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรผมไว้ก็ได้ฮะทุกคน
โอเค
ครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เราจะพามาตกปลาแล้วก็กินสดๆจากเรือเลยนะฮะ
ตกหมึก โดนปะ
ตกหมึกตกหมึก
ไม่โดน
โอเคนะครับทุกคน